สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงรายการดูได้ดูดีและมีประโยชน์
อาจารย์ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่มนตรีจงวิเศษนะครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญซึ่งต้องบอกว่าเป็นผู้ที่คร่ำวอดและอยู่ในวงการเป็นวงการธุรกิจด้วยนะ เป็นวงการที่อยู่ในเศรษฐกิจฐานรากด้วย ช่วยเหลือชาวเกษตรกรผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชนขนาดเล็กขนาดย่อมในจังหวัดต่างๆทั่วประเทศ แล้ววันนี้นะครับทางรายการของเรานะครับ ผมโด่งณัฐนันท์ศิริเจริญครับได้รับเกียรตินะที่พี่มนตรีนะครับ จะมาพูดคุยแล้วก็เปิดเผย หัวข้อที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือ การบริหารจัดการแนวทางการขายผลิตภัณฑ์ยุคออนไลน์ให้ประสบความสำเร็จครับแต่อันดับแรกนะครับ ผมอยากให้พี่มนตรีนะครับ ช่วยแนะนำตัวเองให้คุณผู้ชมพี่ป้านะ <laughs> ชาวไทยทั้งชาวสมุทรปราการโมเดลนะฮะแล้วก็จังหวัดอื่นๆที่จะดูรายการเราได้รู้จักผู้ชายคนนี้ก่อนครับ ผู้ชายคนนี้คือใครครับ
ครับ ต้องก่อนอื่นต้องสวัสดีก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับครับ
อาจารย์ด้วยแล้วก็ที่ให้โอกาสเราจริงๆแล้วผมก็เป็นคณะของอนุกรรมการ ไอ้นวัตกรรมสู่เศรษฐกิจฐานรากเนี่ยที่เรามาทำร่วมกับไอ้จังหวัดโมเดลเนี่ยครับอาจารย์
ครับ
อีกอันหนึ่ง อันหนึ่งที่ทำเลยวันนี้เราทำเพื่อสังคมผมเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทประชารัฐรักสามัคคีจังหวัดนครราชสีมา
โอ้โห
วิสาหกิจเพื่อสังคมอันนี้ นะครับ แล้วก็
ครับ
อีกอันหนึ่งคณะเกี่ยวกับสสเนี่ยแหละก็คือ เป็นที่ปรึกษาข
ครับ
องคณะการเงินการธนาคารและสถาบันการเงิน
โอ้โห
อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งนะครับ
ผม
แล้วตอนนี้ตอนเมื่อปีที่แล้วก็ได้รับเกียรติได้เป็น
ครับ
เขาเรียกกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิของสสววิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม เราก็จะมีประชุมกับท่านนายก
ครับ
ปีละประมาณ 2-3 ครั้ง3 เดือนครั้ง3เดือนครั้ง4
ครับผม
เดือนครั้ง
ครับผม
บางทีก็ถ้าท่านนายกมีอะไรเร่งด่วนก็ท่านก็จะประชุม
โอ้
นะปกติเราก็ประชุมอยู่ที่ตึกภักดีบดินทร์เสมอ
ครับผมครับผม
แต่พอมาในช่วงเกิดวิกฤตการณ์ก็ประชุมนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ประชุมกับท่านนายกท่านนายกก็ให้นโยบายดีนะก็จริงๆแล้วก็อยากจะให้แนวทางว่าวันนี้เนี่ยวิถีทางมันเปลี่ยนไปไม่ว่าจะเป็น
อ๋อ ครับ ครับ
SME หรือเป็นของเราเนี่ย
ครับ
วิสาหกิจตัวเล็กตัวใหญ่มี MSME มาแล้วด้วยตัวนี้ตัวเล็กเลยตัวไมโคร
ครับ ครับ
ก็คือว่าอยากจะให้เราเนี่ยตอนที่มันเกิดวิกฤตการณ์เนี่ยถ้าเรามีสินค้าหรือมีอะไรเนี่ยเราต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเหมือนอะ adapt ตัวเองอะ
ครับผม
ซ้อมเต้น ต้องดูหาแนวทางแล้วก็เพื่อที่อีกสัก
อืม
2-3 เดือนเนี่ยอย่างนี้พอรัฐบาลเปิดในเดือนกันยาเนี่ยพอเริ่มเปิดมันก็จะได้กระโดดอาจารย์มันจะได้ไปได้เลยไม่ต้อง
ครับ อืม ครับ
ไอ้นั่นแต่ทีนี้เราก็มามองกลับอีกทางรัฐบาลก็มาดูว่า
ครับ
ตอน ตอนนี้ก็คือว่าเรื่องเงินเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างฝ่ายค้านพูดหรือใครพูดก็แล้วแต่เนี่ยในการใช้เงินของรัฐบาลหรือว่าของราชการเนี่ยมันมีลำดับขั้นตอน
อืม ครับ อืม
เพราะฉะนั้นมันไม่สามารถให้ได้เลยมันก็เลยจะต้องมาลงทะเบียนมาต้องทำให้มันถูกหลักอะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์
อืม
ทีนี้มันก็เป็นแนวทางหนึ่งเป็นแนวทางหนึ่งอันนั้นที่จะช่วยเราได้แต่เพียงแต่ว่า
อืม อ่ะ
ถ้าวันนี้เนี่ยไอ้ผมกับอาจารย์เนี่ยมาเห็นว่า
ครับ
ทางท่านอาจารย์กนกก็เห็นแล้วว่าไอ้จังหวัดโมเดลเนี่ยมันจะเป็นทางออกเลย
ครับอืม
นะเป็นทางออกของประเทศอันหนึ่งเลยนะเพราะว่าเราทำตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วเนี่ยเราคือปลายน้ำแหละ
ครับ ครับ
ไปนำสิ่งต่างๆเนี่ยไปผันเป็นเงิน อันนี้สำคัญสุดนะ
อืม ครับ
ที่ผมเคยเรียนกับอาจารย์นะก็คือว่า
ครับผม
ถ้า ในรัฐบาลวันนี้เนี่ยเราก็ไปดูที่จีนเลยจีนเนี่ยก็คือสร้างกลไกให้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนเล่นเกมเป็นคนอะไรมาเป็น
ครับ อืม
นักขาย
ครับ
เพราะนั้นเราจะต้องแบ่งกิจกรรมของเราเป็น section แล้วเราไม่ได้ทำเองทั้งหมดคนปลูกคนทำคนผลิตอาจจะไม่ถนัดในการขายใช่ไหม
ครับอ่า
พอมันไม่มีพอไม่ถนัดเนี่ยเราก็ต้องไปหาคนถนัดมาทีนี้คนถนัดขายเนี่ยบางคนก็
อืม
มีความเชี่ยวชาญในเรื่องอาหารการกิน
อืม
ก็ทำไป
ครับ
บางคนก็พวก ไม่ใช่พืชผักผลไม้ก็จะเป็นของแปรรูปอย่างนู้นอย่างนี้ก็ว่าไปบางคนก็ขายเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวเขาก็ present ได้ดี
ครับ
อันนี้เราก็ต้องมานั่งดูว่า ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรแล้วก็กลับมาอยู่ที่เรานะสุดท้ายเนี่ยมันต้อง feedback กลับมาเป็นเงินให้เรา
อืม
นะทีนี้ ในตอนนี้ผมเห็นทางทีมจังหวัดเนี่ย มีผู้เชี่ยวชาญแต่ละ permanent แต่ละจังหวัดรวมกันเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็ถือว่าดึงเราก็อาจจะดึงเป็นเครือข่ายตอนนี้ในรัฐบาลเองอ่ะผมเห็นไม่ว่าเป็นจังหวัดต่างๆก็จะมีประธานหอการค้าสภาอุตสาหกรรม
ครับ
ตอนนี้ก็มี สภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเข้ามาอีกจังหวัดถูกไหมมีเพิ่มมาอีก
อืมครับ ครับ
แล้วก็ยังมีบิสคลับยังมี SME สมาพันธ์ SME มาอีกคือมันเยอะมันช่วยกันแล้วก็ยังมีอาสาสมัครเยอะแยะไปหมดเลย
ครับ อืม
ผมก็คิดว่าตรงนี้แหละเราจะได้พลิกฟื้นเราก็ไปแต่ละชุมชนเราลงถึงนะเราก็จะไปเก็บข้อมูลตอนนี้เข้าข้อมูลสำคัญอาจารย์อันหนึ่งเนี่ยที่อาจารย์บอกว่าเฮ้ยทำไมเราถึงจะขายดี
อืม ครับ ครับ ครับเนี่ยฮะ
ทีนี้เราจะดูว่าขายดีเนี่ยอาจารย์
ครับฮะ
เราจะต้องรู้ว่าลูกค้าต้องการอะไร
อืมครับ
อันนี้เราต้องมองคนละแบบกับเรานะไอ้วันนี้เรามาบิ้วสินค้าเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าลูกค้าต้องการไหม
ครับ อื ม
ถูกไหมแต่สมมุติว่าสมุทรปราการมีปลาสลิดดีอย่างเงี้ย
ครับผม ครับ
ผมก็เคยคุยกับทีมของสมุทรปราการก็เคยเล่าให้อาจารย์ฟังว่าปลาสลิดเนี่ยเราจะขายใครถ้าเราขายคนทั่วไปก็คือขายแบบดิบ
ครับ อืม ครับ
freeze นะ
อืม
vacuum freeze ให้เขาแล้วเขาก็เอาไปทอดเอง แต่ทีนี้ถ้าเรามาดูในสังคมเมืองนะในสังคมเมืองเป็นพวกคอนโดเป็นอะไรพวกนี้
ครับผม ครับ
พวกนี้ปรุงอาหารยากต้องเข้าไมโครเวฟอย่างเดียวเก็บนาน
ครับ อืม
ใช่ไหมเก็บงาน
ครับผม
แล้วก็ปรุงยากเราจะต้องทำอะไรใส่ไมโครเวฟเพราะนั้นเราต้องทอดก่อนเลยอันนี้เราทำเสร็จสับ vacuum ทีละตัวแล้วก็ขายเป็นกิโลไป
อืม ครับ อืม ครับ อืม ครับผม
พอเขาไปเขาซื้อไปเสร็จเขาก็ไป freeze พอไป freeze เสร็จอยากจะทานตัวสองตัวก็ออกมาเข้าไมโครเวฟเข้าตู้อบลมร้อนจบแล้วไม่มีควันไม่มีอะไรเขาก็ทานได้เลยค
อืม ครับ อืม อืม อืมุ
ณภาพเหมือนเดิม
อืม
เนี่ยถ้าเราสร้างนวัตกรรมในการผลิตใช่ไหมเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเรื่องการขายอาจารย์ลองดูในแอปต่างๆเยอะแยะไปหมดเลย
ครับผม ครับ ใช่ครับ
ทีนี้เราก็ต้องมาคุยกับเพื่อนๆว่า
อืม
ถ้าวันนี้กลุ่มจังหวัดเราอยากจะทำเป็นของตัวเอง
อืม
ก็ได้
ครับ
แต่เราจะไม่ดีสู้ Lazada สู้
อืม
อะไรต่างๆที่เขามีแอปอยู่แล้วถ้าเราสู้เขาไม่ได้เราทำไงเราเอาไปแปะเขาอาจารย์
อืม ครับ อืมอืมครับ
เราไปแปะเขาถ้ามันได้ยอด เราก็อาจจะมีต่อรองได้นะในเรื่องค่าคอมก็คุยกันได้เรื่องคอมมิชชั่น
ครับ ครับ
ใช่ไหมเพราะแล้วทุกคน win-win เลยแต่ถ้าเราจะทำเอง
ครับ
เราก็ต้องมานั่งดูสินค้าเราแล้ว
ครับอืม
อาจารย์ดูไหมเราจะต้องดูสินค้าเราแล้วว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยมีอะไรโดดเด่น
พร้อมไหมดีไหมมีคุณภาพไหมอืม
ใช่แล้วที่อย่างน้อยเนี่ยไอสิ่งที่เราไปขอขายไกลบ้านเนี่ยไอของอาหารการกินเนี่ยมันต้องมีอย.ไง
อืม
อันนี้เริ่มเขามี factor เข้ามาอีกแล้วแต่ถ้าเรามาทำขายทานกันเองซื้อไปทานเลยอย่างพอเราจะทำขนมครกอาจารย์สมมุติแล้วเราทำขนมครกอร่อย
ครับ อืม ครับ ครับ
จะทำไงอ่ะอาจารย์ก็ต้องขายทุกเช้าอ่ะ
อืม
แต่ทีนี้เกิดไอ้ลูกสาวอ่ะลูกสาวคนขายขนมครกบอกแม่หนูอยากจะขายขนมครกแต่ว่าอยากให้เพื่อนที่จังหวัดอื่นหรือประเทศอื่นทานด้วยเนี่ยจะทำไงพี่ก็ต้องอาจารย์ก็ต้องไปหาวิธีอันนี้เราก็ต้องไปหาอะไรสถาบันอาหารว
ครับ อืม อ่า อ่า
ใช่ไหม
ครับ
เนี่ยเรามี connection อยู่แล้วเนี่ยมันก็จะเป็น step ต่อไปว่าอยากจะทำ ไอ้ขนม ออกไปขายต่างจะทำยังไง
ต้องแปรรูปยังไงให้เก็บได้นานอะไรเงี้ย
ขนมครก นะเพราะฉะนั้น ไม่ มันกรอบอายุยืนยาวไปอยู่ได้3 เดือน6 เดือนนะรสชาติดั้งเดิมเนี่ยอาจารย์เห็นไหม
ครับ อ่าอืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องมี packaging ที่ดีเพราะไม่งั้นพอเราทำกรอบไป
ครับ
ออกไปเละหมดทำไม่ได้เนี่ยมันจะค่อยเป็น step by step อาจารย์เห็นไหมเราต้องมองก่อนว่าเรามีสินค้าอะไร
อืม อืม
แล้วทางชาวบ้านต้องการไหม ทีนี้อย่างของผมโคราชอ่ะเราเคยคิดถึงกระทั่งพอขนมจีนอร่อย
อืม ครับ ครับอืม
เราทำขนมจีนอบแห้งเลย อ๋อใช่ไหมขนมจีนอบเลยก็คือสมมติว่าทำน้ำพริกขนมจีนน้ำพริกเลย
โอ้ครับ ครับผม อืม ครับ อืม
สำเร็จรูปเลยแล้วเราก็ไปอบแห้งเอาเป็น snack ทานเล่นได้
ว่า โอ้ ครับผม
เห็นไหมได้อาหารใหม่อีกแล้ว
โอ้ ครับ
ทีนี้ถ้าเราจะต้องมานั่งดูอย่างที่เคยเรียนอาจารย์ว่า
ครับ
ถ้าประเทศไทยเนี่ยหรือว่าทีมจังหวัดเราเนี่ย
อืม
ในการคิดต้องคิดแบบนวัตกรรมก่อน เพราะนั้นถ้าจะทำเรื่องอาหารเราควรจะแบ่งอาหารเป็น4เซตถูกไหมอย่างที่เคยเล่าให้อาจารย์ฟังนะเคยที่เราเคยปรารภ
อืม ครับ อืม เป็นยังไงครับเนี่ยประชาชนจะได้รู้ชาวเกษตรกรผู้ประกอบการวิสาหกิจจะได้รู้ด้วยครับพี่มนตรีเล่าอีกสักครั้งครับ
อ่ะ
อ่า
ก็ต้องมานั่งคิดเลยว่าไออาหาร4อย่างที่เราคิดเนี่ยเราเป็นยังไง
ครับอืม
เราคิดอย่างแรกเลยคืออาหารที่เรากินตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ยคืออาหารดั้งเดิม
อืมครับผมครับ
ใช่ไหมเป็นข้าวเป็นอะไรอะไรก็ว่าไปนี่คืออาหารดั้งเดิม
ใช่ครับ
อันที่สองเนี่ยเป็น อาหารท้องถิ่น
อาหารท้องถิ่นของเรามีอืม
อาหารท้องถิ่นเนี่ย ตอนแรกอาหารดั้งเดิมก่อนนะที่เราเจอกันทั่วไปนะ
ครับ
อย่าง อาจารย์เคยเห็นไอเราขายส้มตำไหม
อ่า
ส้มตำไม่ได้เป็นอาหารท้องถิ่นแล้วนะกลายเป็นอาหารอินเตอร์ไปแล้วก็คือทุกท้องถิ่นมันมีมัน
ส้มตำ โอ้
work ต้มยำอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่าใช่ใช่อืม
ต้มยำแต่พอเราไปพูดถึงแกงไตปลาเป็นไงอาจารย์
ครับ
พอแกงไตปลาปุ๊บนี่แหละคืออาหารท้องถิ่น อาหารพื้นใต้ถูกไหมเราต้องทำเป็น
อืม อืม
section คือเราต้อง รู้ได้เองเลยนะแต่ว่าถ้าเราทำเป็น
ครับ อืมอืม
scope มันจะง่ายเลยคืออาหารดั้งเดิมที่เราเจอกันทั่วไปไปไหนใครก็รู้เนี่ยต้มยำส้มตำเนี่ยคนรู้
ครับ อ่า
อาจารย์ทำไอ้พวกนี้ขายได้
อืม
international
ครับผม
แต่ทีนี้อีกอันหนึ่งเราก็ต้องพัฒนาอาหารพื้นถิ่นแกงเหลืองอย่างเงี้ยแกงฮังเล
อ่า อ่า
ใช่ไหมเนี่ย
ไตปลานะ
แกง เนี่ย
เอไตปลา
มันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหม
ครับผม
มันจะดูทิศทางแล้วว่าจังหวัดไหนตรงไหนเขาทำ ไอตอนนี้ที่ทันสมัยมากเลยก็คือว่าอาหารเพื่อสุขภาพอาจารย์
อืม ครับ อืม ครับ
Green Food เนี่ย Green Food Food Test เนี่ย
ประเภทที่สามนะอาหารเพื่อสุขภาพอืมอืม
ใช่ไหม
ครับ
เห็นไหมมันได้เนี่ยแล้วเราก็ทำประเด็นให้มันตรงอาจารย์เวลาเราจะขายเราจะได้รู้ว่าจะไปขายใครไงถ้าทำเรื่องเกี่ยวกับอาหารนะเราปลูกพืชปลูกผักเราจะได้เสิร์ฟถูกไงว่าจะทำยังไง
ครับผม อืม อืมครับ
นะมีอะไรมั่งอาหารดั้งเดิม
ดั้งเดิมอาหารท้องถิ่นอาหารเพื่อสุขภาพ
นะ อะไร
มีอีกประเภทหนึ่งประเภทที่สี่
อีกอันหนึ่งก็คือนี่ อาหารฟิวชั่น เราจะมีเนี่ยไอกองทัพ
โอ้โห ครับ
เด็กเนี่ยที่ชอบไปเรียนเนี่ยเรียนไอ้กุ๊กต่างๆเนี่ยชอบไปเรียนไอ้เชฟกระทะเหล็กเชฟอะไรต่างๆเนี่ยชอบแบบอินเตอร์อยู่ในโรงแรมหน่อยพวกนี้ก็เอาอาหารหลายๆอันที่เราพูดถึง
ครับ ครับ ครับ
3-4 อันเนี่ยเอามาประยุกต์
อ่า
ทำให้หน้าตาดีใช่ไหมให้สวยทานง่ายแต่ไอ้พวกนี้แพง
ครับผม อืม
ไอ้พวกแพงอันนี้ก็คือนะ
ครับ
decoration มันจะโอ้โหเพราะนั้นอาจารย์ก็จะรู้แล้วว่าเนี่ยถ้าเราจะเข้าจะทำเรื่องอาหารเนี่ยขายคนเนี่ยเราควรจะทำแบบนี้4 อัน
อืม ครับ อืม ครับ อืม มีหลักคิดอย่างนี้ที่พี่มนตรีให้เป็นหลักคิดอืม
นะนี่คือ ถ้าเรื่องอาหารเราต้องไปพูดทั้ง9จังหวัดเลย ไม่ใช่ว่าไอเราก็จะทำแต่ของเราเนี่ยแต่มันไอของเราที่ทำเราบอกอร่อยเนี่ยคนอื่นอร่อยกับเราด้วยไหม
อืม อืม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 
เนี่ยแล้วเราก็ต้องมีวิธีทำวิธีทานใช่ไหมการเก็บบำรุงรักษา
อืม ครับ
นี่แหละอันนี้แหละผมถึงบอกว่าเราต้องเรียกอย.
อืม
มาคุยกับเราเพราะพวกนี้อาหารมันจะขายพอสุดท้ายมันจะขายได้ international เลยเกือบทั้งหมดนะไอ้พวกที่เราทำเนี่ยนะ
ครับ อืมอืมครับ
ถูกไหม อย.มาสถาบันอาหารอาจารย์ดู connection เราได้ละอาจารย์
ครับอืม
ช่วยจดบันทึกไว้หน่อยเผื่อพี่ๆเขาจะได้ฟังเรานะเนี่ยถ้าเรื่องอาหารเจอ4 อย่างเรา
อ่า อ่า ฟังย้อนหลังได้ โอ้โหดีมาก
นะเห็นไหม4 อย่างนี้จบแล้วทีนี้อาจารย์อยากได้อะไรอีก
อืม ครับ
นี่ยังไม่ขายนะนี่พูดถึงว่าแนววิธีทำเพื่อเอาไปขาย
อ่านี่เป็นแนวโอ้โหแนวคิดเนี่ย
ถูกไหม
แค่พี่มนตรีเริ่มต้นนี่มันก็น่าสนใจมากๆแล้วนะครับเราก็มองนึกภาพตาม
<laughs>
โอ้โหพี่มนตรีมาใส่ปับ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 เป็นชุดเลยนะข้อมูลแน่นปึ๊กเลยนี่เดี๋ยวให้ไปพักทานน้ำก่อน
นะ นะ
<laughs> เดี๋ยวมาคุยเรื่องประวัติของพี่มนตรีก่อนแล้วเดี๋ยวจะให้มาบอกว่าจะขายยังไงในยุคออนไลน์นี่ประสบความสำเร็จ
ได้อาจารย์ ได้
นี่แค่เกริ่นนำนะนี่คุณผู้ชมของเรานี่แบบโอ้โหตอนนี้นั่งกันแบบตาตะลึงเลยนะหูผึ่งเลย
ใช่ไหม <laughs> ครับ
<laughs> อยากรู้ว่าอาหารสี่อย่างฮะ
ผมอาจจะพูด นะผมอาจจะพูดลูกทุ่งลูกทุ่งหน่อยนะไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันมากนะอาจจะเข้าใจได้ไม่เข้าใจถามได้เลย
ดีครับนี่แหละ ดีละ ได้ยังไงก็แล้วแต่ตอนนี้เดี๋ยวจะต้องให้พี่มนตรีพักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมกลับมาใน
นะ
EP 2 ต่อเนื่องกันแต่อาจจะแวบคุยเรื่องของพี่มนตรีสักนิดนึงผ่อนคลายนะแล้วเดี๋ยวค่อยมาอัดเต็มเต็มสาระเรื่องของการขายผลิตภัณฑ์ในยุคโควิดนี้ในยุคออนไลน์นี้ให้ประสบความสำเร็จอย่างไรกับพี่มนตรีนะครับซึ่งประสบการณ์เยอะแยะมากเลยนะที่บอกมาตอนแรกนี่นะแต่นั้นพี่มนตรีพักแป๊บหนึ่งดื่มน้ำก่อนเดี๋ยวกลับมานะครับแป๊บนะครับ
ครับ